ขอกราบสวัสดีกับ <coughs> ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่สองนี้ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของ ภูตผีจิตวิญญาณนะ นั่นก็คือเรื่องของเงินปากผีนะ ซึ่งความเป็นมาของการใส่เงินหรือว่าใส่สตังค์ไว้ที่ปากศพเนี่ย จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อใดนั้นก็ไม่สามารถจะสืบ <coughs> ประวัติที่แน่ชัดได้ แต่สันนิษฐานว่า น่าจะยุครัตนโกสินทร์ตอนกลางๆนี่เอง น่าจะไม่เกินจากรัชกาลที่ 4 ที่ 5 มานี่ ถึงจะเริ่มมีการเอาเงินหรือเอาสตังค์ใส่ในปากศพ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นลงมาก็ได้นะ เพราะถ้าหากว่าเรานึกถึง ประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมา ระบอบการปกครองตั้งแต่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนะ ระบอบกษัตริย์ขุนนาง แล้วก็ไพร่ อย่าลืมว่าบรรดาไพร่ชาวบ้าน หรือทาส จะไม่มีเงินติดตัว ไม่มีเงินติดบ้านโดยส่วนมาก เวลาตายนะ ถ้าจะให้เอาเงินหรือเอาสตังค์ใส่ปากเนี่ย ก็คงจะยังไม่มี หรือจะมีก็เฉพาะ บรรดาคหบดี หรือขุนนาง ในสมัยยุคก่อน ซึ่งถ้าหากว่า เป็นกษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ หรือว่าขุนนาง ตั้งแต่สมัยโบราณ ก็คงจะแนวปฏิบัติตาม จีน นะ ซึ่งสมัยก่อนนี้ จีนมักจะมี <coughs> ของมีค่าอย่างเช่นว่า ไข่มุก ใส่ในปากศพ เราอาจจะเอาคติ ความเชื่ออันนี้ มาปฏิบัติตามก็อาจเป็นได้นะ นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานเป็นเพียงการสันนิษฐาน แต่ว่าจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่คนไทยเรา นิยมเอาสตังค์หรือว่าเอาเงินใส่ปากศพ เรียกกันว่าเงินปากผีซึ่งก็ยังไม่นานมานี้เอง และมาในถึงยุคปัจจุบันทุกวันนี้ ก็ไม่ค่อยนิยมแล้วไม่ค่อยมีการนำเอาสตังค์ หรือเอาเงินใส่ในปากศพแล้วนะ จะเป็นเพียง บางท้องถิ่นเท่านั้นที่ยังยึดถือปฏิบัติกันอยู่ นะแต่โดยทั่วๆไปแล้วก็ไม่นิยมถือว่าไม่นิยม ซึ่งจริงๆแล้วนะ ในคตินิยมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มันเป็นเพียงปริศนาหรือเป็นเพียงอุปเทศเท่านั้นเอง อันดับแรกคือปริศนาธรรม นะ คนโบราณ ทำอะไรก็ตามมักจะแฝงปริศนาธรรมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเสียอย่างก็คือคนโบราณเนี่ยไม่อธิบายเหตุผล นะ ไม่ค่อยอธิบายเหตุผล และทำไมคนโบราณถึงไม่อธิบายเหตุผล ก็เหตุมาจากระบอบการปกครองนั่นเอง ซึ่งยุคสมัยก่อนนั้น อย่างที่พูดไปแล้วการระบอบการปกครองคือระบอบนายกับไพร่ นะเขาเรียกว่ามูลนายไพร่แล้วก็ทาสนะ ฉะนั้น คำสั่งที่มูลนายหรือนายสั่งมาเนี่ย จะเป็นอะไรก็ตามไพร่หรือทาสไม่มีสิทธิในการที่จะถาม ห้ามถาม ให้ปฏิบัติตามอย่างเดียว คำสั่งที่สั่งมานั้นหรือสิ่งที่ห้ามมานั้นจะมีเหตุผลหรือไม่ก็ตาม จะผิดถูกอย่างไรก็ตาม ห้ามคัดค้าน ห้ามถาม ให้ปฏิบัติตามอย่างเดียว นะด้วยคติการปกครองระบอบการปกครองแบบนี้นี่แหละ ทีนี้คนโบราณไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เลยไม่อธิบายเหตุผล บอกแล้วให้ทำตามอย่างเดียว อย่างเช่นการมัดตราสัง นะ การมัดตราสังศพเนี่ยมัดสามเปราะเนี่ย เปราะแรกมัดที่อะไรที่ลำคอนะบริเวณลำคอ นะเมื่อเสียชีวิตแล้วสมัยโบราณก็คือใช้ผ้าดิบหรือผ้าขาวเนี่ยห่อศพ นะห่อจนมิดชิด พอห่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้ด้ายดิบนะสมัยนี้เราเรียกกันว่าสายสิญจน์ สมัยก่อนก็คือด้ายดิบนี่แหละ เอามาผูก มัดที่คอศพ นะเปราะหนึ่ง อีกเปราะหนึ่งมามัดที่ไหน ที่มือที่กำลังพนมอยู่ ให้ศพพนมมือแล้วก็มัดที่มือ แล้วอีกเปราะหนึ่งนั้นก็คือมัดที่บริเวณข้อเท้า มัดทั้งหมดเนี่ยสามเปราะนะสามเปราะ และในการที่ ขณะที่ผูกหรือมัดในแต่ละเปราะนั้นนะ ก็จะมีการภาวนาคาถากำกับ นะ ส่วนมากผู้ที่ทำการมัด <coughs> ศพหรือว่ามัดตาสังศพเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อ สมัยนี้นะ ถ้าสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีสัปเหร่อ ศพก็คือช่วยกันทำไป บรรดาคนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุจะเป็นผู้มัดให้ ในขณะที่ทำการผูกเปลาะแรกหรือว่ามัดเปลาะแรกที่บริเวณลำคอ ก็จะภาวนานะ คีวังปุตตัง ตอนมัดนะ คีวังปุตตัง แล้วก็โยงมามัดที่ข้อมือ ทั้งสอง ขณะที่มัดที่ข้อมือทั้งสองนั้น ก็จะภาวนาเช่นกัน พระริยังหัตเถ นะ พระริยังหัตเถ จากนั้นก็จะโยงไปที่บริเวณข้อเท้าทั้งสองมัดรวมกัน ในขณะที่มัดที่ข้อเท้านั้นก็เช่นกันก็มีการภาวนาอีก ขณะที่มัดที่ข้อเท้า ก็ภาวนา สัมปติงปาเท สัมปติงปาเท ซึ่งคนปัจจุบันนี้เข้าใจว่าการมัดตาสังผีนั้นก็คือการผูกวิญญาณหรือมัดวิญญาณไม่ให้เฮี้ยน นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างมาก ซึ่งโบราณจริงๆหาได้มีเจตนาผูกมัดวิญญาณใดๆก็หาไม่ เป็นการ แฝงปริศนาธรรมเอาไว้สอนคนที่ยังอยู่นี่เอง นะ เตือนสติบรรดาญาติพี่น้องหรือญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมงานศพนั้น นะ ให้รู้ให้เห็นว่า ในขณะที่เราอยู่เนี่ย เราทำมาหากิน ต่อสู้ดิ้นรน อาบเหงื่อต่างน้ำทำทุกอย่าง เพื่อสร้างฐานะตนเอง จนกระทั่งรุ่งเรืองมั่นคง จนกระทั่งร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล แต่วาระสุดท้ายเมื่อสิ้นลม เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียว เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว นะ และคนเรานั้นเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยนะ มีครอบครัว ญาติพี่น้อง นะ มีคนอันเป็นที่รักมากมาย พอตายแล้วยังห่วงอยู่ ส่วนมากก็ยังห่วงกันอยู่นะ อันดับแรกก็ห่วงครอบครัวตัวเอง ห่วงลูกเป็นอันดับแรก ห่วง <coughs> ผัวห่วงเมียเป็นอันดับที่สอง ห่วงทรัพย์สินสมบัติเป็นอันดับที่สาม ฉะนั้นการผูกตาสังหรือมัดตาสังเนี่ยจึงแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ว่า คีวังปุตตัง ลูกคือห่วงผูกคอ คีวังหมายถึงคอ ปุตตังก็คือปุตตะปุตตะมาจากคำว่าบุตร บุตรหรือลูกนี่คือห่วงผูกคอนะ พอผูกเปราะที่สองคือที่มือ ให้ขณะที่ภาวนาว่าภริยังหัตเถ นะอันนั้นหมายความว่า สามีภรรยาคือห่วงผูกข้อมือทั้งสอง นะสามีหรือภรรยาก็ดี คือห่วงผูกข้อมือทั้งสอง คำว่าภริยังก็มาจากคำว่าภริยาหรือแปลว่าเมีย หัตเถก็คือหัตถาก็แปลว่ามือ หรือหัตหรือพระหัตถ์นี่แหละนะภริยังหัตเถคือภริยาหรือสามีเนี่ยห่วงผูกมือ สัมปติงปาเท สัมปติงสัมปติมาจากคำว่าสมบัติ ก็คือทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะปาเทก็คือเท้า นะ ฉะนั้น สัมปติงปาเทก็คือทรัพย์สมบัติทั้งหลายคือห่วงที่ผูกข้อเท้าแห่งมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราตัดทั้งสามห่วงนี้ออกได้เราจะได้เป็นอิสระ คือจิตเราจะได้เป็นอิสระ เมื่อจิตเราเป็นอิสระมันก็จะเข้าสู่ภูมิของความเป็นอริยะตามลำดับชั้นไป จนกระทั่งเข้าถึงภูมิพระอรหันต์และเข้าถึงนิพพานได้
เก๋พวกคุณเสร็จแล้วยัง
อันนี้แหละคือโบราณเนี่ยนะเขาแฝงปริศนาธรรมไว้ทั้งสิ้นทุกขั้นตอน
เขาบอกไม่ต้องมารับแล้ว เรียกแท็กซี่ไปแล้ว
และโดยเฉพาะการนำเอาเงินเหรียญบาทก็ดี หรือแม้กระทั่งสมัยก่อนโบราณเนี่ย เงินพดร่วงหรือเงินก้อนเนี่ยใส่ในปากให้หนึ่งก้อนหรือ1 บาทนี่แหละ ก็เช่นกัน มันคือปริศนาธรรมว่าทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่เราหามาทั้งชีวิตเหน็ดเหนื่อยสะสมมาทั้งชีวิตตั้งมากมายมหาศาลเนี่ย สิ่งที่เราได้ไปจริงๆน่ะแค่บาทเดียวหรือแค่ก้อนเดียวที่เขาใส่ปากให้เท่านั้น ปริศนาธรรมสอนผู้ที่ยังอยู่นี่แหละอย่าโลภโมโทสันเกินไป นะ ให้รู้จักแบ่งปันให้มีเมตตากันเอื้ออาทรกันช่วยเหลือกันคนมีมากก็จัดสรรปันส่วนแบ่งปันให้กับคนที่มีน้อย ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสอันนี้คือปริศนาธรรมของคนโบราณโดยแท้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนั้นคืออะไร อุปเทศเป็นส่วนที่จะให้เป็นรางวัล หรือเป็นค่าแรงของสัปเหร่อ ซึ่งสมัยโบราณไม่มีค่าจ้าง นะสัปเหร่อไม่ได้มีค่าจ้างเหมือนปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้ผู้ที่มาทำหน้าที่สัปเหร่อเนี่ยเขาจะได้ค่าจ้างเขาได้ค่าตัว ศพละเท่าไหร่นะแต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะบางพื้นที่ก็อาจจะน้อย500 บาท800 บาท 1,000 บาทบางสถานที่เขาอาจจะแพงหลักพันหรือหลายพันบาทนะแต่โบราณไม่มีค่าตัวผู้ที่มาทำหน้าที่สัปเหร่อนั้นก็คือมาช่วยกันด้วยใจ นะฉะนั้นก็เลยให้ค่าเหนื่อยค่าตอบแทนก็คือเงินที่อยู่ในปากศพนั่นเอง ซึ่งสมัยก่อนถ้าหากว่าใส่ไว้1 บาทเนี่ยมันมีค่ามากมหาศาล ถ้าเราจะมาเปรียบกับเงินยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อ100 ปีก่อนหรืออย่างน้อยๆ 50-60 ปีก่อนนี้เรายังใช้เงินกันเป็นสตางค์ ว่ากันเป็นสตางค์นะ สินค้าในตลาดนะที่ขายกันอยู่ในสมัยโบราณย้อนไปเมื่อ 50-60 ปีตั้งแต่ประมาณ 2,500 นั่นนะยังใช้เป็นสตางค์ ก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ1 สตางค์เท่านั้น เท่ากับว่าเงิน1 บาทนั้นสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ถึง100 ชามนะก็ถือว่ามากพอดูในยุคนั้นเท่ากับว่านั่นแหละคือรางวัลหรือว่าค่าแรงของสัปเหร่อจริงๆแล้วมันมีแค่นั้น เพราะว่าหน้าที่สัปเหร่อก่อนจะเผาเนี่ยจะต้องสำรวจศพ นะอย่างน้อยก็คือหนึ่ง เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ นะเมื่อล้างหน้าศพเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องดูความเรียบร้อยนะภายในหีบหรือว่าลูกหีบหรือว่าในโรงนั้นน่ะ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะต้องนำออกก่อนที่จะเผานะบางทีถ้ามีสิ่งของมีค่ามากๆที่ญาติ ของผู้ตายใส่เอาไว้แล้วลืมนะอาจจะใส่เอาไว้ตอนที่บรรจุศพใหม่ๆเป็นเคล็ดนะว่าให้เอาติดตัวไปอาจจะมีเงินทองของมีค่านะ <coughs> บางสิ่งบางอย่างหลงลืมอยู่เนี่ยสัปเหร่อจะทำหน้าที่ ตรวจดูความเรียบร้อยแล้วก็เอาคืนให้กับญาติ แต่ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ยก็จะได้ทำการฌาปนกิจว่าทำการเผาไปตามประเพณี และสุดท้ายนั้นก็คือสัปเหร่อเขาจะล้วงเอาที่ปากศพนั่นเอง นะเป็นค่าแรงหรือว่าเป็นรางวัลสำหรับในการที่มาช่วย ทำศพนั้นให้มันไม่ได้มีอะไรเลยนะจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร แต่ว่าคนในยุคต่อๆมานั้นไม่เข้าใจอุปเทศหรือว่าเจตนาของคนโบราณ ไม่เข้าใจปริศนาธรรมของคนโบราณ ก็เลยเชื่อถือกันว่า เงิน <coughs> ในปากศพหรือเงินปากผีนะมันเป็นเงินอาถรรพ์ นะมันมีอาถรรพ์ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันมันเป็นความเชื่อ พอมันเป็นความเชื่อแล้วเชื่อตามกันมาอาถรรพ์มันก็เกิดจริง ความศักดิ์สิทธิ์มันก็เกิดขึ้นจริง เพราะอาถรรพ์ก็ดีความศักดิ์สิทธิ์ก็ดีอยู่ที่ความเชื่อนะมันอยู่ที่ความเชื่อถ้าเรายังเชื่ออยู่มันก็ยังอาถรรพ์อยู่มันก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ แต่ถ้าเราเลิกเชื่อเมื่อใด นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีอาถรรพ์ทั้งหลายนั้นก็ดีมันก็เสื่อมสลายไปเองนะเสื่อมสลายไปเองจากนั้นมานะบางเกจิคณาจารย์หรือบางสำนักเนี่ยจึงได้มีการเอาเงินปากผีเนี่ยนะมาสร้างเป็นเครื่องราง หรือเอามาทำส่วนผสมในการสร้างเครื่องรางต่างๆนะมันก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนหรือว่าคณาจารย์ท่านใดจะเอามาทำอะไรซึ่งก็เคยเห็นมีอยู่นะแม้กระทั่งตะปูตอกโรงผีนะหรืออีกหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับศพนะหรือว่าเกี่ยวกับผี ก็นำมา เป็นมวลสารผสมบ้างนะนำมาเป็นส่วนประกอบบ้างในการสร้างเครื่องรางก็ดีนะสร้างวัตถุมงคลบางสิ่งบางอย่างก็ดีนะอันนี้แหละคือที่มาที่ไปของเรื่องของเงินปากผี ซึ่งจริงๆแล้วจะถือกำเนิดเกิดขึ้นแต่ยุคใดไม่รู้และไม่ทราบ และก็ตามที่ได้บอกไปแล้วเล่าไปแล้วพูดไปแล้วว่าหนึ่งมันเป็นปริศนาธรรมนะเป็นปริศนาธรรมที่คนโบราณเนี่ย เขาแฝงเอาไว้ในทุกเรื่องทุกราวทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระบรรจุกรุก็ดีขั้นตอนพิธีกรรมประเพณีต่างๆก็ดี หรือแม้กระทั่งพิธีศพเนี่ยล้วนแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ทั้งสิ้นนะ มันเป็นปริศนาธรรมทั้งสิ้นเลยแต่ว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง สติปัญญาด้อยนะหรือว่าสติปัญญาเรื่องของ <coughs> เลยไป คิดว่า คนโบราณเนี่ยงมงาย กลายเป็นว่าหาว่าคนโบราณงมงายซึ่งจริงๆคนโบราณไม่ได้งมงาย แต่ตัวเองนั่นละโง่เองนะโง่ที่ไม่มีสติผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะสามารถรู้ได้ ถ้าหากว่าไร้สติไร้ปัญญาใช่แล้วนะถึงมันรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด นะไม่มีประโยชน์หรอกนะเพราะวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยนะถ้าอยู่กับคนที่มีสติปัญญามันจะก่อเกิดประโยชน์นะทั้งประโยชน์แก่ตนเองและประโยชน์แก่ส่วนรวม แต่ถ้าหากว่าวิชาความรู้นั้น มันไปอยู่กับคนโง่นะ จะให้เรียนรู้มากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์นะรู้ไปก็ไม่สามารถจะเอาความรู้นั้นมาพัฒนา หรือไม่สามารถเอาความรู้ต่างๆนั้นมาสร้างประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมก็ตาม อันนี้ก็คือที่ไปที่มานะ <coughs> ความเป็นมาของขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรม ของคนโบราณที่ได้ทำสืบสานกันมาไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาก็ดีนะขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมต่างๆแต่ละขั้นแต่ละตอน ของแต่ละชาติพันธุ์ <coughs> ก็ดีนะ <coughs> โบราณนะมันล้วนมีมาทางนั้นนะไม่ว่าชาติพันธุ์ใดเขามีขนบมีธรรมเนียมมีประเพณีแล้วก็มีพิธีกรรมของตนเองมาตลอดนะมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม <coughs> ตั้งแต่แรกเกิดนะจะต้องทำพิธีกรรมอะไรนะเมื่อเจริญวัยมาแล้วอย่างไทยเราเนี่ยมีการโกนผมไฟนี่นะก็เป็น พิธีกรรมนะหรือแม้กระทั่ง <coughs> เริ่มโตขึ้นนะสมัยก่อนเด็กไทยโดยส่วนมากจะไว้จุก พออายุ13 ปี บริบูรณ์ก็จะทำพิธีการตัดจุกหรือว่าโกนจุกก็จะแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ หรือแม้กระทั่งโตแล้วนะ สมรสหรือแต่งงานในพิธีกรรมการแต่งงานทุกขั้นตอนก็จะแฝงปริศนาธรรมไว้อีก หรือแม้กระทั่ง ถ้า <coughs> หากว่าเกิดมาเป็นชายต้องอุปสมบทนะตั้งแต่เริ่มทำขวัญนาคนะการแห่นาคทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกันแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ทุกขั้นทุกตอนนะ และแม้กระทั่งจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิตนะก็คือพิธีศพเนี่ยเช่นกัน ก็ล้วนแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ทั้งสิ้นถ้าหากว่าผู้ใดพิจารณาและพยายามศึกษาในทุกประเพณีในทุกพิธีกรรมจะเข้าใจได้ดีว่าคนโบราณนี่ฉลาดลึกล้ำจริงๆแยบยลจริงๆนะ สามารถแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ได้ทุกขั้นทุกตอน นะและในปริศนาธรรมของคนโบราณเนี่ยถ้าหากว่าเราตีความหมายได้เนี่ยลึกซึ้งที่สุดนะมันลึกซึ้งที่สุดเลย แต่เสียดายว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยไม่รู้แล้วก็คิดกันไม่ถึงอันนี้น่าเสียดายที่สุดนะเหตุเพราะว่าผู้มีปัญญาที่แท้จริงเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงในยุคปัจจุบันเหตุเพราะเรามัวไปสนใจเทคโนโลยียุคใหม่นะวิวัฒนาการยุคใหม่ที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์เราก็เลยทิ้ง <coughs> ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าความรู้ของโบราณนะ เราเลยไม่สามารถที่จะรู้ พอไม่รู้ก็เลยพากันเข้าใจว่าประเพณีต่างๆทั้งหลายเหล่านี้พิธีกรรมต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ไร้สาระบ้างงมงายบ้างไม่มีประโยชน์บ้างเนี่ยอันนี้คือความคิดของคนโง่และโดยเฉพาะประเทศไทยเรามีคนโง่เพิ่มขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นทุกเดือนเพิ่มขึ้นทุกปีนะไม่รู้มันจะโง่กันไปถึงไหนนะ <coughs> อย่างทุกวันเนี่ยบ้านเมืองที่มันสับสนวุ่นวายกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็เช่นกันเพราะคนโง่มันมากเกินไป และคนโง่ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้อวดฉลาด แล้วแถมดันมีบุญบารมีนะในบุญบารมีไม่ใช่ว่าบุญบารมีที่สร้างสมอบรมมาเป็นบุญบารมีที่สร้างเสริมกันเอาเองนะพยายามสร้างเสริมบุญบารมีกันเอาเองบ้านเมืองถึงได้วุ่นวายกันอยู่ทุกๆวันนี้นะมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะทิ้งจารีตประเพณีของโบราณ ทิ้งคำสอนของคนโบราณ ทิ้งปริศนาธรรมของคนโบราณนะในเมื่อเราไม่ยึดหลักตามโบราณประเพณีเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดดีเป็นชั่วชั่วเป็นดีดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะ มันก็เลยวุ่นวายสับสนกันอยู่อย่างทุกๆวันนี้แหละนะแล้วมันก็ยังจะสับสนกันไปอีกยาวนานถ้าหากว่าเรายังไม่มีสติพอ ถ้าหากว่าเรายังไม่คืนไปสู่คำสอนของคนรุ่นเก่า ถ้าหากว่าเรายังไม่ยึดถือไม่ประพฤติปฏิบัติตามบรรพชนของเราที่ได้ทำกันมานะมันก็จะมีแต่เรื่องวุ่นวายและสุดท้ายมันก็จะเกิดวิบัตินะมันจะก่อเกิดวิบัตินะ <coughs> การขัดแย้งที่รุนแรงมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามีสตินะทุกฝ่ายมีสตินะแล้วก็ยึดถือตามหลักโบราณประเพณี ยึดถือตามคำสั่งสอนและแนวปฏิบัติของบรรพชนของเราที่ได้กระทำสืบสานกันมายาวนาน เราก็สามารถที่จะมีดวงตาหรือว่ามีปัญญาเห็นหลักความจริง และสุดท้ายก็สามารถพูดคุยกันได้ นะบ้านเมืองของเราก็จะสงบร่มเย็นนะ ต่อไปเราก็จะสงบร่มเย็นเหมือนที่ผ่านมา แล้วทุกฝ่าย ก็จะออมชอมกัน บ้านเมืองก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะอันนี้แหละเพราะคนโบราณเนี่ย เขามีสติมีปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะคิด เขาจะพูด หรือเขาจะทำนะ เขาพยายามใคร่ครวญ เขาทำในสิ่งที่มีประโยชน์ อะไรที่ไม่มีประโยชน์เขาไม่ทำ อะไรทำไปแล้วมันจะก่อเกิดความแตกแยกความร้าวฉานหรือมันจะเกิดความเสียหายกับตนเองหรือหมู่คณะเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะ แต่มัน <coughs> คนปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนปัจจุบันเราเนี่ย <coughs> มันประพฤติปฏิบัติ ผิดจากหลักโบราณประเพณีของเรา มันจึงได้เกิดความสับสนวุ่นวายอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ด้วยซ้ำไปในขณะปัจจุบันนี้แหละมันจึงได้เป็นกันอย่างนี้นะและยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะที่คนโบราณเนี่ยนะเขาแฝงคติธรรมคำสอนหรือว่า <coughs> การเตือนใจ ไว้ในขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมและข้อห้ามต่างๆนะข้อห้ามต่างๆบางทีเราฟังดูเนี่ยข้อห้ามนั้นนะบางทีมันไม่มีเหตุมีผลอะไรเลย ถ้าหากว่าเราไม่คิด เราไม่ทบทวน นะถ้าไม่คิดไม่ใคร่ครวญไม่ทบทวนเนี่ยนะ เราจะไม่รู้เลยว่าบรรดาข้อห้ามที่คนโบราณห้ามห้ามห้ามเอาไว้นะที่เขาเรียกกันว่าเขาถือนะอย่าไปทำนะไม่ดีนะเขาถือนะไม่ดีนะอย่าทำนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้า <coughs> หากว่าคิดให้แนบเนียนจริงๆเนี่ยคิดกันให้ละเอียดถี่ถ้วนจริงๆเนี่ยมันมีเหตุมีผลแอบแฝงอยู่ในนั้น แต่คนปัจจุบันเนี่ยไม่คิดไม่ใคร่ครวญ ไม่มีความแยบยลพอนะก็เลยไม่รู้ เมื่อไม่รู้ ก็เลยไปเหมาเอาว่าคนโบราณเนี่ยโง่งมงาย ห้ามอะไรก็ไม่รู้ถืออะไรก็ไม่รู้ไม่มีเหตุไม่มีผลนะไม่น่าเชื่อถือมันกลายเป็นอย่างนั้น <coughs> ซึ่งเรื่องของเงินปากผีนะ บรรดาอาถรรพ์ต่างๆทั้งหลาย ก็หลายๆท่านก็คงได้เคยได้ยินได้ฟังแล้วก็เคยได้ประสบและแม้กระทั่งได้เคยสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วนะอาถรรพ์ของเงินปากผีที่ว่าได้ไปร่วงล้ำหรือว่าไปขโมยเอาเงินจากปากศพปากผีมาเนี่ย ทำให้วิญญาณนั้นเนี่ยติดตามมาทวง เงินคืนบ้างอะไรบ้างเนี่ย อันนี้มันเป็นความจริงหรือไม่บางส่วนมันก็เป็นจริงนะบางส่วนมันก็เป็นจริงแต่บางส่วนมันก็เป็นอุปทานมันไม่แน่นอนหรอกนะสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้มันมีทั้งจริงและไม่จริงนะบางศพก็เป็นได้ว่าจิตวิญญาณนะเขายังห่วงยังหวงของเขาอยู่ เมื่อมีใครมารักไปมาขโมยไปเนี่ยมาล่วงล้ำก้ำเกินของเขามาละเมิดของเขาเนี่ย จิตวิญญาณของเขาก็ไปตามทวงก็เป็นไปได้ แต่บางทีจิตวิญญาณนั้นเขาก็ไม่ได้ทวงไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันเป็นอุปาทานของคนคนนั้นเมื่อไปเอามาแล้วมันเกิดวิตกมันเกิดฟุ้งซ่านมันคิดมาก ทำไปทำมาจิตมันก็หลอนตัวเองนะพอมันหลอนตัวเองมันก็เห็นไปต่างๆนานาเห็นภูตผีวิญญาณมาทวงมั่งจะมาเอาชีวิตมั่งจะมาทำร้ายมั่งมันก็เป็นไปได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้นฉะนั้นเรื่องราวเร้นลับต่างๆนั้นถ้าหากว่าเราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังมาก็ดี ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% แล้วก็อย่าเพิ่งไปปฏิเสธในทันทีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมัน เราต้องหาเหตุหาผล พิจารณาให้รอบคอบแล้วก็นำเอาเหตุผลต่างๆนั้นนำมาพิจารณามาประมวลเมื่อประมวลเสร็จแล้วจึงค่อยมาสรุปว่าเราควรเชื่อหรือว่าไม่ควรเชื่อ